มาปิดท้ายกันที่ทางด้านทีม Black Cat ค่ะ ประเดิมเลก 2 ศึกไทยลีก 3 ได้อย่างสวยงามกับ 2 ผู้เล่นที่เข้ามาเสริมทีมค่ะ ทีมสุรนารี Black Cat FC ทีมอันดับที่ 9 ของตาราง ในการแข่งขันฟุตบอลไทยลีก 3 โซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หลังจากที่ผ่านการลงสนามไปแล้ว 11 เกม เก็บชัยชนะได้ 3 เกม เสมอ 1 เกม พ่ายแพ้ไปแล้ว 7 เกม มีทั้งหมด 10 แต้มมีแต้มทิ้งห่างจากทีมอันดับสุดท้ายของตาราง ที่จะต้องตกชั้นในฤดูกาลนี้อยู่ 6 แต้ม โดยผลงานเกมล่าสุดของทีมสุรนารี Black Cat FC เปิดบ้านเฉือนเอาชนะทีมขอนแก่นมอดินแดงฟุตบอลคลับ ด้วยสกอร์ 2-1 โดยในเกมดังกล่าวนั้นมีผู้เล่น 2 รายที่เข้ามาเสริมความแข็งแกร่งในทีมเลกที่ 2 อย่างโรมรันรอบวินิตที่เข้ามาเติมเต็มในส่วนของแดนกลางรวมไปถึงดาวรุ่งวัย 18 ปีอย่างธรรมกายใจดี ที่ประเดิมสนามฟุตบอลในระดับอาชีพเป็นครั้งแรก ในส่วนของโรมรันรอดวินิตนั้นผ่านประสบการณ์การเล่นกับทีมนครราชสีมามาสด้า FC รุ่นอายุไม่เกิน 19 ปีคว้าอันดับที่ 3 ของประเทศมาครองได้สำเร็จ ก่อนที่จะได้โอกาสในการเล่นกับทีมชุดใหญ่ ทีมนครราชสีมามาสด้า FC ก่อนที่ในเลกแรกจะย้ายไปร่วมทีมในระดับไทยลีก 3 อย่างทีม101 PB United และล่าสุดกลับมาร่วมงานกับโค้ชท็อปไกรเกียรติคูณธนทรัพย์ หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมสุรนารี Black Cat FC อีกครั้งค่ะ
ก็รู้สึกดีใจครับที่ได้กลับมาร่วมทีมกับพี่ท็อปกับน้องๆ ที่เคยร่วมเล่นU19มาก่อนครับ ก็เหมือนเดิมครับ happy สนุกครับ ก็รู้สึก ปลดปล่อยตัวเองเหมือนกันครับ ที่ได้ลงเล่นครับ แล้วก็สามารถเก็บแต้ม3แต้มแรกได้ครับในเลก2ครับ ก็น้องๆก็มีคุณภาพดีครับครับผม ก็ตอนนี้ได้ประมาณ 80% แล้วครับ ก็พยายามปรับเข้าหาน้องๆเรื่อยๆครับครับผมก็พาให้อยู่รอดในฤดูกาลนี้ก็ฤดูกาลหน้าเริ่มใหม่ครับ ก็อยากให้เชียร์แบล็คแคท มากๆครับ ส่งกำลังใจเชียร์ให้พวกเราครับครับผม
ในส่วนของทางด้านธรรมกายใจดีค่ะ ผู้เล่นดาวรุ่งวัย 18 ปี ที่ได้โอกาสในการประเดิมสนามในศึกฟุตบอลไทยลีก 3 เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นเกมแรก ก็สามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมค่ะทำได้ถึง 2 ประตู พาทีมเก็บ 3 แต้มในเลกที่ 2 ได้สำเร็จ ถือว่าเป็นการเพิ่มมิติการเล่นให้กับทีมสุรนารี Black Cat FC ให้มีความหลากหลายเพิ่มมากขึ้นค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายธรรมกายใจดีครับ หรือว่าหลังครับ ก็ดีใจแล้วก็ภูมิใจด้วยครับที่แบบสามารถพัฒนาตัวเองได้ถึงขนาดนี้ครับ ก็ดีใจมากครับที่สามารถช่วยแบล็คแคทคว้า3แต้มเป็นคะแนนสำคัญของ เลกนี้ครับ ก็ มีความแตกต่างมากเลยครับ ความเข้มข้นแล้วการ ปะทะเรื่องแรงเรื่องกำลังก็ต่างกันมากเลยครับ เพราะว่าบอลนักเรียนก็คือระดับมัธยมเล่นครับ แต่บอลอาชีพคือ ไม่จำกัดอายุครับ แล้วก็ ต่างคนต่างเก่งครับ ก็ดีใจครับที่ได้มาร่วมฝึกซ้อมแล้วก็ร่วมแข่งขันกับทีมแบล็คแคทครับ ก็ดีใจมากครับ ก็คาดหวังไว้ว่าเลกนี้ต้องทำผลงานออกมาให้ดีที่สุดครับ ให้ดีที่สุดครับ เพราะจะได้มีผลงานเพื่อแสดงให้ทุกคนรู้ครับว่า มีดีครับ พี่ท็อปเป็นมืออาชีพมากครับ ก็ดีใจครับที่ได้ ร่วมฝึกด้วยครับ เพราะว่าคิดว่าเหมือน อาชีพมันแตกต่างครับ ก็เลย ร่วมฝึกซ้อมด้วยครับ ฝากติดตาม แบล็คแคทด้วยนะครับ แล้วขอบคุณวีซ่าอะคาเดมี่ที่ช่วยผลักดันขึ้นมาถึงปัจจุบันนี้ครับ
ทั้งนี้นะคะทางด้านสุรนารี Black Cat FC ก็มีโปรแกรมที่จะแข่งขันกันต่อในศึกฟุตบอลไทยลีก 3 ฤดูกาล 2024 ถึง 2025 โซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือเกมที่ 12 ของฤดูกาลจะเดินทางออกไปเยือนทีมอันดับที่ 7 ของตารางอย่างทีมยโสธร FC ในวันอาทิตย์ที่ 26 มกราคมนี้ที่สนามยโสธรสเตเดียมเริ่มแข่งขันในเวลา 16 นาฬิกา โดยผลงานในการลงสนามพบกันในเลกแรกของทั้งสองทีมเป็นทางด้านทีมสุรนารี Black Cat FC เปิดบ้านพ่ายให้กับทีมยโสธร FC ด้วยสกอร์ 0-2 ค่ะ